สวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับ มาพบกันอีกการทำนายดวงชะตาชีวิต ประจำสัปดาห์แต่ละท่านตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายนถึงวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนว่าแต่ละวันเป็นอย่างไรบ้างมารับชมกันนะครับ ท่านที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับ ชีวิตท่านจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์หน้านี้ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 พฤศจิกายนนะครับท่านเกิดวันอาทิตย์ท่านมีโอกาสจะได้เดินทางนะครับเดินทางไกล ไปต่างจังหวัดต่างประเทศบางคนไปถือศีลกินเพเนาะบางคนจะฝันว่าจะได้ไปสถานที่ อะไรนะแปลกๆหรือได้เดินทางไปสถานที่แปลกๆที่ไม่เคยไปนะบางท่านได้ไปที่เปลี่ยวที่สงัดที่เงียบเนาะหรือได้ฝันเห็น ปราสาทราชวังนะได้เดินทางไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนเรื่องของ บางท่านเนาะอาจจะมีเรื่องกังวลวิตกเรื่องของการเงินเนาะการเงินทรัพย์สินเนี่ยเรื่องทรัพย์สินเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์บางท่านก็อาจอยากจะขายอยากจะซื้ออะไรแต่มันยังติดหรือรอเวลาอยู่นะครับโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องศิลปินการเงินหรือพวกขายอสังหาริมทรัพย์อาจจะช้าหรือรอหน่อยแต่มีโอกาสได้นะครับ ช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเรื่องคำพูดและระวังคำคิดขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะใครที่ทำงานใกล้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ระวังเรื่องความคิดคำพูดถ้ามีอะไรก็นิ่งๆเนาะบางท่านก็อาจจะขัดเกี่ยวกับพ่อก็ได้เนาะเรื่องบ้านบางท่านจะมีปัญหาระบบน้ำน้ำจะรั่วน้ำจะท่อจะตันอะไรแต่เกี่ยวตรวจดูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อเครื่องน้ำมันหล่อเครื่องยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับบริวารลูกหลานช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรบางท่านก็อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดบ้างลูกหลานต้องใช้จ่ายเงินหรือบริวารต้องใช้จ่ายเงินอะไรประมาณนี้บางท่านลูกบริวารก็อาจจะเดินทางกลับบ้านหรือไปต่างจังหวัดส่วนเรื่องของความรักช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคบางท่านเนาะ อาจจะได้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปทำบุญร่วมกับคนรักหรือคู่นะบางท่านที่เกิดวันจันทร์คู่อาจจะได้เดินทางไกลนะครับแล้วก็มีโอกาส ได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับนั่นคือท่านที่เกิดวันจันทร์ต่อไปท่านที่เกิด วันอังคารนะตั้งแต่จันทร์ที่ 21 ถึงอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดวันอังคารช่วงนี้ นะท่านก็ อาจจะเรียกว่าไง วาดหวังนะบางคนฝันว่าจะได้เงินก้อนหรือจะมีโชคหรือจะได้อะไรประมาณนี้แต่เงินที่ท่านหวังเงินจากทางไกลหรือเงินที่ท่านอยากจะได้เงินอะไรนะเงินหนี้เงินเก่าเงินอะไรประมาณนี้ยังครับเงินยังไม่ได้นะอาจจะติดติดขัดขัดบางท่านก็อาจจะต้องเอาเงินเก่ามาใช้ก่อนเนาะการเงินหรือโชคลาภช่วงนี้ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ เรื่องของการงานนะท่านอาจจะมีโอกาสได้งานอะไรใหม่ๆบางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนย้ายขยับปรับเกี่ยวกับเรื่องสถานที่หรือที่ทำงานนะฮะ ส่วนท่านใดที่มี เรื่องที่ดินเนาะที่ดินที่อยู่ใกล้น้ำท่วมถึงเป็นคลองแล้วก็อยู่ไกลที่มองเห็นเป็นเขาเป็นป่าไปตรวจไปดูด้วยนะดวงท่านที่เกิดวันอังคารระวังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนาะ เกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกหลานช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีอาจจะต้องมีเกณฑ์เสียเงินนะครับแล้วก็ อาจจะมีเรื่องร้อนใจหงุดหงิดใจเกี่ยวกับเรื่องบริวารนะท่านใดที่มี แม่อยู่เนาะดูแลสุขภาพด้วยนะแม่เขาก็ห่วงลูกๆแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีระวังพวกกระดูกกระเดี่ยว พวกเส้นพวกปวดหลังปวดขาอะไรประมาณนี้ เรื่องของความรักช่วงนี้ไม่มีอะไรไปเรื่อยๆนะครับท่านที่เกิดวันอังคารสรุปก็คือระวังเรื่องของการเงินและบริวารเรื่องการงานไปได้และระวังเรื่องเอกสารระวังเรื่องของความคิดการขัดกับผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นเองนะต่อไปท่านที่เกิดวัน พุธเนาะวันอังคารไปแล้ววันจันทร์ไปแล้วอังคารวันพุธต่อไปท่านที่เกิดวันพุธตั้งแต่จันทร์ที่21 มิถุนายนถึงวันอาทิตย์ที่27 มิถุนายนเป็นอย่างไรช่วงนี้ท่านต้อง ระวังเรื่องสุขภาพนะสุขภาพท่านบางคนอาจจะปวดหัวตัวร้อนสุขภาพไม่ค่อยดีนะบางท่านจะมีเรื่องร้อนเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่นะเรื่องที่อยู่ที่ทำงานจะหงุดหงิดบางท่านมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงขยับเขยื้อนเลยถ้ายวดยานพาหนะให้ตรวจดูด้วยระบบไฟนะแบตเตอรี่หรือระบบคอยล์มอเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยเนาะรถมันจะเสียมันจะซ่อมเอานะฮะ แล้วก็ <coughs> ท่านที่มี แม่อยู่นะให้ดูแลเรื่องสุขภาพแม่ด้วยแต่ถ้าหากว่าแม่ไม่อยู่ก็ทำบุญให้แม่ด้วยระวังขัดกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะ การงานของท่านช่วงนี้อาจจะติดติดขัดขัดหน่อยอาจจะไม่ลงตัวหรือไม่ได้ดั่งใจเพราะนั้นอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดหรือการขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของที่ทำงานเพราะนั้นต้องใจร่มๆนะท่านที่เกิดวันพุธช่วงนี้ระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและสุขภาพด้วยเกี่ยวกับเรื่องของบริวารจะไม่ค่อยดีบางท่านมีบริวารที่อาจจะออกจะย้ายจะเปลี่ยนหรือบริวารเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดีนะ และตัวท่านเองก็ระวังสุขภาพจากบริวารอีกต่างหากเนาะแต่เรื่องของความรักเรื่องคู่โอเคดวงคู่ไม่เป็นไรแต่ตัวท่านที่เกิดวันพุธระวังเนาะถ้าหากจะ เสี่ยงโชคยังไม่ได้นะครับ การเงินถ้าได้เงินที่ต้องเขาเรียกว่าเงินที่ เขาบอกว่าถ้าอยากจะมีโชคมีลาภเงินคุณต้องไปสักการะองค์ อะไรนะพระแม่ธรณี ไปบูชาขอพระแม่ธรณีแล้วก็ไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นวัดเก่าที่อยู่ใกล้น้ำเขาว่าอย่างนี้อยู่ใกล้น้ำริมตลิ่งวัดที่เป็นวัดเก่าเลยนะแล้วก็จะมีพระ เป็นปางนาคปกเนาะเป็นพระปางนาคปกที่เห็นอยู่ที่วัดนะลองไปเสี่ยงตรงนี้ดูนะ แล้วระวังอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของทรัพย์สินการเงินช่วงนี้ เกี่ยวของมีค่าอะไรเนี่ยระวังมันจะหายมันจะลืมอะไรประมาณนี้นะนั่นสิ่งที่ดีที่สุดนะท่านเกิดวันพุธควรไป ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระหน่อยก็ดีเพราะระวังท่านระวังเรื่องสุขภาพของท่านผมเอาไปไว้ตรงไหน ต่อไปท่านที่เกิดวันพฤหัส ตั้งแต่วันจันทร์ที่21 มิถุนายนถึงวันที่27 พฤศจิกายนเป็นไง ท่านที่เกิดวันพฤหัสช่วงนี้ มีโอกาสจะได้บริวารลูกหลานเข้ามานะเรียกได้ลูกน้องได้บริวารเข้ามา แบบไม่คาดฝันเนาะแต่ก็ดีนะบางคนได้ลูกน้องได้วันดีแล้วถ้ามีโชคมีลาภก็ให้ลูกหลานบริวารเสี่ยงให้ไอ้คนรูปร่างสันทัดตัวเล็กๆผมหยิกหน่อย ไม่ใช่หยิกนะผมมันเป็นหลอนนะ เหมือนรูปร่างเตี้ยๆนะให้เขาเสี่ยงโชคให้ แล้วตัวท่านเองเนาะช่วงนี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ไม่มีอะไรแสดงว่าการเงินการทองของท่านยังไปได้เรื่อยๆนะท่านที่เกิดวันพฤหัสเนาะ ระวังปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องเพื่อนฝูงคนรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะอาจจะมีการ ติดต่อหรือมีคนสนใจหรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนาะที่ดินที่อยู่ไกลประมาณนี้ เกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยไม่มีอะไรนะครับท่านที่เกิดวันพฤหัสก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็เรื่องของการงานของท่านก็ยังไปได้อยู่เขาเรียกไปได้ดีเพียงแต่ใครที่มีลูกน้องบริวารก็อาจจะ เรียกว่าผมว่าน่าจะได้ข่าวที่เรื่องบริวารลูกน้องดีกว่าเนาะการงานก็ไปถือได้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับช่วงท้องนะครับเกี่ยวกับลำไส้กระเพาะระบบ เพาะปัสสาวะอะไรประมาณนี้ในเกี่ยวช่วงนี้ส่วนดวงคู่เองก็ส่วนมากจะกังวลวิตกเนาะท่านที่เกิดวันพฤหัสดวงคู่กังวลเรื่องเงินเงินทองทองเรื่อง ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เรื่องเก่าๆอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่าอย่าไปคิดมากถือว่าท่านที่เกิดวันพฤหัสนี่ถือว่าในช่วงที่ดีเนาะมีโชคมีอะไรได้ต่อไปท่านที่เกิดวันศุกร์ นะอยากจะรู้ว่าท่านที่เกิดวันศุกร์ตั้งแต่วัน จันทร์ที่21กับวันอาทิตย์ที่27ถึงอาทิตย์27กันยายนเป็นยังไง ท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้น้องอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ บางท่านเนาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องที่อยู่เนาะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วตัวท่านเองก็ยังมีเรื่องร้อนใจหงุดหงิดใจอะไรแล้วก็ยังมีเรื่องกังวลวิตกเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่เนี่ยเช่นผู้ใหญ่ก็หมายถึงผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะแม่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะตัวท่านเองก็ต้องระวัง สุขภาพ ของผู้ใหญ่แล้วก็ตัวเองด้วยเนาะเขาบอกหมายถึงระวังโรคเก่ากำเริบระวังเกี่ยวกับพวก ส่วนมากจะเกิดจากการคิดมากกังวลวิตกแล้วก็เกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าหัวใจหรือ พวกเส้นพวกเส้น เขาบอกว่าท่านที่เกิดวันศุกร์นะ ถ้าพูดถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยก็บอกให้ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะบางท่านก็อาจจะได้มีเกณฑ์มีโชคจากเบอร์รถเบอร์บ้านนะการเงินของท่านอาจจะมีเรื่อง กังวลหรือยังติดติดขัดขัดท่านใดที่หวังจะได้เงินจากทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์หรือเรื่อง การเงินอะไรที่มาเรื่องของที่ดินทรัพย์สินนะอาจจะต้องใช้เวลาหรือรอหรืออาจจะยังไม่ลงตัวนะ เกี่ยวกับเรื่องบริวารไม่ค่อยดีนะท่านเกิดวันศุกร์บริวารลูกหลาน ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีอาจจะดื้อหรือมีปัญหาบางคนก็ลูกน้องออกลูกน้องย้ายลูกน้องเปลี่ยนลูกน้องไม่ได้ดังใจอะไรประมาณนี้ เรื่องการเงินนะการเงินของท่านไอ้ที่เป็นพวกทรัพย์สินเครื่องประดับอะไรเงี้ยนะถ้าใครใส่พวกแหวนพวกของมีค่าอยู่ก็ดูให้ดีด้วยนะระวังจะหายหรือถูกขโมยโดยเฉพาะใส่ไปที่ทำงานหรือทำงานแล้ววางไว้เผลอเลออะไรประมาณนี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองบัญชีเอกสารเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกี่ยวกับของสวยของงามศิลปินอันนี้ถือว่าไปได้นะไปได้แม้แต่จะมีเรื่อง ไม่ลงรอยมั่งไม่ได้อย่างใจมั่งแต่ก็ถือยังไปในส่วนที่ดีเนาะส่วนเรื่องของความรักคู่ของคนเกิดวันศุกร์ถือว่ายังดีอยู่เนาะคู่ก็ยังไปได้อยู่สรุปคือท่านที่เกิดวันศุกร์ระวังสุขภาพตัวท่านและก็ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเช่นแม่เนาะการเงินยังติดขัดหรือต้องรอก่อนปัญหาอุปสรรคเก่าๆต้องรอเวลาการคลี่คลายโชคก็เบอร์บ้านเบอร์รถเนาะเอาต่อไปท่านที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่เกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันจันทร์ที่21พฤศจิกายนถึงวันที่27พฤศจิกายนเป็นอย่างไรท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้บางท่านอาจจะได้ข่าวที่เรื่องงานนะอาจจะได้งานได้ตำแหน่งได้อะไรขึ้นมาเนาะท่านก็ยังเหนื่อยหรือบางท่านก็อาจจะประสบความสำเร็จกว่าจะบุกบั่นหรือได้อะไรมานะเกี่ยวกับเรื่องของการงานส่วนการเงินของท่านก็บางท่านก็อาจจะมีโอกาสจะมีโชคได้เงินแต่ว่าเงินของท่านใดที่ คือเหมือนว่า ถ้าจะเซ็นสัญญาเอกสารหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินตรวจดูให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ เงินที่ เขายืมก็ยืมไปก็ยังรอเวลา นะก็เรียกว่าการเงินยังติดบ้างแต่ยังก็ยังถือได้นะ ส่วน เรื่องของที่อยู่อาศัยนะบ้านท่านก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่นะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับรถก็ยังโอเค แล้วท่านก็มีโอกาสที่จะได้ เดินทางนะเดินทางหรือเรียกไง เดินทางเนาะเพราะว่าดาวอาทิตย์มันก็อย่างว่าบอกมีโอกาสได้เดินทางไกลบางท่านไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ก็ได้ ส่วนท่านใดที่มีที่ดิน หรือทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ไกลนะ ให้ท่านไปตรวจไปดูด้วยนะเกี่ยวกับที่เดินที่ดินที่เป็นมรดกเก่าของแม่หรือเป็นที่ดินที่เป็นทรัพย์สินอะไรเนี่ยมันเหมือนจะมีปัญหานะครับไม่ลงส่วนคนรักก็ท่านที่เกิดวันเสาร์คนรักก็ยังมีเรื่องเครียดกังวลวิตกอยู่ เขามีเรื่องตกกังวลอยู่เรื่อยนะทุกเรื่องเรื่องเก่าเรื่องใหม่ระวังเขาเรียกโรคประสาทก็ถามหานะเพราะนั้นเขาก็จะกังวลเป็นเรื่องของจิตใจนะเกี่ยวกับเรื่องคนรอบข้างอะไรเขาประมาณนี้แล้วตัวเขาเองก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วย สุขภาพ นอกนั้นมีอะไรอีก หยาบๆก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรเพราะนั้นถ้าเกิดวันเสาร์ก็เหนื่อยเรื่องงานเนาะการเงินอาจจะติดขัดได้เรื่องที่อยู่โอเคเรื่องบริวารก็ยังไปได้อยู่นะระวังปัญหาเรื่องทรัพย์สินที่ดินที่อยู่ทางไกลคนรักก็ระวังเรื่องของการคิดมากของคนวิตกเอง ต่อไปหมดหรือยัง วันอาทิตย์ไปแล้ว อย่างเนี้ย วันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวลองดูใหม่ทีก็ได้เพราะไม่ได้ผมดูวันจันทร์เนาะ วันจันทร์อังคารต่อไปท่านเกิดวันอาทิตย์ดูแล้วก็ลืมจดไว้ ต่อไปท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์ตั้งแต่วันจันทร์ที่21ถึงวันอาทิตย์ที่27นะครับว่าเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ตัวท่านเองช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่บางคนย้ายที่อยู่ขยับที่อยู่บางคนก็เปลี่ยนรถเนาะเปลี่ยนรถย้ายรถขยับรถแต่ถ้าให้ดีเนาะท่านใดที่รถยังไม่ได้เปลี่ยนก็ ไปดู ระบบ อะไรเขาเรียกหล่อลื่นเกี่ยวกับรถนะบางท่านรถอาจจะมีปัญหาต้องซ่อมเนาะบางคนก็เปลี่ยนไปเลยนะบ้านก็ ดูด้วยบางท่านอาจจะมีปลวกมอดมดขึ้นแล้วนะแล้วต่อไป ท่านอาจจะมีเรื่องกังวลวิตกเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้ใหญ่ บางท่านอาจจะมีกังวลตกเกี่ยวกับเรื่องแม่เนาะท่านใดที่แม่ไม่อยู่ก็ ไปดูแลหรือทำบุญอะไรให้แม่ด้วยนะถ้าแม่อยู่แม่ก็มักจะสุขภาพไม่ดีหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเหมือนกับจะห่วงเจ้าชะตาที่เกิดวันอาทิตย์นี่แหละนะฮะ การเงินท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เงินจากเรื่องของทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์นะบางท่านนะอาจจะเรื่องเหมือนจะเงินหมุนเงินถ่ายอะไรมากขึ้นนะส่วนคนรักเองก็ยังมีเรื่องกังวลวิตกเนาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเรื่องเกี่ยวกับการงานตำแหน่งหน้าที่ของท่านเนี่ยเหมือนคู่เขาก็ห่วงกังวลท่านนะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคู่ก็กังวลไปทุกเรื่องอะกังวลเรื่องของคุณด้วยเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกหลาน ไม่ค่อยดีนะท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนาะอาจจะต้องเสียเงินให้กับบริวารลูกหลานบางท่านก็ลูกหลานอาจจะไป อยู่ไกลไปเที่ยวไกลไปทำอะไรไกลให้เสียเงินเสียทองอะไรประมาณนี้ นะ นี่ก็อะไรอีก ส่วนเรื่องของการงานของท่านนะท่านก็อาจจะเหมือนก็คาดหวังเนาะอาจจะมีได้รับมอบหมายงานหรือได้งานอะไรขึ้นแต่มันเหมือนว่ายังติดขัดมีอุปสรรคเหมือนต้องรอเวลาแต่ก็มีโอกาสที่จะไปในทางที่ดีนะครับ บางท่านก็ จะมีเพื่อนฝูงมิตรสหายเก่าๆหรือเพื่อนฝูงที่ไม่เจอนานมาหามาพบมาปะกันนะภาพรวมก็คือท่านที่เกิดวันอาทิตย์ท่านก็ระวังเรื่องสุขภาพกายจิตของท่านที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะทางแม่เนาะก็ไปทำบุญไปดูแลไปถือภาพรวมก็ยังดีอยู่นะครับนี่คือจำนวน7วันเนาะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับไปดูที่ว่าแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้โชคดีทุกท่านครับ